วิญญาณตามหลอน อันที่จริงนายแก้วเป็นชาวโรฮิงญามาแต่กำเนิด ลุงผันกับป้าน้อยเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่นายแก้วยังเป็นทารก อายุไม่ถึง3 เดือนด้วยซ้ำ โดยที่ไม่รู้ว่าพ่อแม่แท้ๆของนายแก้วคือใคร มาจากไหน จนกระทั่งนายแก้วโตมาสักเกือบ2 ปี ลุงผันกับป้าน้อยจึงมั่นใจว่า นายแก้วไม่น่าจะมีเชื้อชาติไทย ก็ดวงตาที่คมผิวคล้ำแต่จมูกโด่ง หน้าออกไปทางฝรั่งแขก แต่เมื่อเห็นชัดแบบนี้ สองลุงป้าก็นึกถึงชาวโรฮิงญาสองผัวเมีย ที่ผู้ผัวปั่นจักรยานขายถั่วอยู่แถวแถวหมู่บ้านเป็นประจำ ผู้เป็นเมียหาบไข่ปิ้งขาย และมีถั่วต้มขายด้วย แต่ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงที่หาบเร่ขายไข่ปิ้งนั้นตั้งท้องหรือเปล่า แต่คนในหมู่บ้านนั้น ไม่ได้เห็นนางมะลิที่เคยหาบไข่ปิ้งขาย มานานหลายเดือน จนกระทั่งสองลุงป้าเจอเด็กทารก ถูกวางทิ้งไว้ข้างถังขยะหน้าบ้าน ในกลางดึกของคืนนั้น สองลุงป้าเข้านอนกันได้สักพักแล้ว แต่อยู่ๆลุงผันก็นอนไม่หลับ เพราะได้ยินเสียงเด็กร้อง ถึงเสียงไม่ดังมาก แต่พอพลิกตัวฟังดูดีๆเหมือนเสียงมันอยู่ไม่ไกลจากบริเวณบ้าน บ้านข้างๆก็ไม่มีใครมีลูกอ่อน ลุงผันนอนพลิกตัวไปมา ฟังเสียงทารกร้องอยู่นาน จึงตัดสินใจเปิดผ้าม่านชำเลืองมองบ้านข้างๆ ที่มีรั้วบ้านกั้น และมีพื้นที่บริเวณนอกบ้านอีกพอประมาณ หากบ้านนั้นเลี้ยงเด็ก เสียงไม่น่าดังขนาดนี้ ลุงผันจึงเปิดไฟเดินลงมาจากชั้นบน ขณะนั้นป้าน้อยผู้เป็นเมียกำลังหลับสบายอยู่บนที่นอน พอมาถึงชั้นล่าง เสียงเด็กทารกก็ร้องชัดขึ้น ราวกับว่าเสียงมันอยู่หน้าประตูบ้าน แต่ช่วงเสียงขาดห้วงไปแล้ว ลุงผันจึงเปิดประตูออกไปมองหา ลุงผันเคยดูข่าว ที่ว่ามีคนเอาเด็กทารกไปทิ้งไว้ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง แต่แกก็ไม่คิดว่าจะมีคนเอาเด็กมาทิ้ง ในใจลุงผันแกคิดว่า เผื่อผู้เป็นแม่เป็นลมล้มไป จึงปล่อยให้ลูกร้องนานขนาดนี้ อาณาเขตบริเวณภายในรั้วบ้าน ตรงบริเวณที่คิดว่าเสียงมาจากทางนั้น มองไปแล้วก็ไม่พบสิ่งใด และเสียงร้องก็หายไปแล้ว ความคิดของลุงผันก็เอะใจ เสียงมันเหมือนอยู่หน้าประตูบ้าน แต่รั้วบ้านที่สูง และประตูรั้ว หน้าบ้านปิดไว้อย่างดี เด็กที่ไหนจะมาร้องในบ้านของแกได้ เมื่อคิดได้แบบนั้น ลุงผันก็เอี้ยวตัวเดินมาที่ประตูเพื่อจะเข้านอน แต่แล้ว เสียงทารกก็ร้องดังขึ้นมาอีก แกเงี่ยหูฟังดีๆ เสียงมันมาจากนอกรั้วบ้านแน่ๆ จึงรีบเดินออกไปดู ไฟข้างถนนทำให้แสงสว่างบริเวณหน้าบ้านนั้นพอมองเห็น ร่างเด็กทารกน้อย ร้องในห่อผ้าที่ถูกพันรอบไว้อย่างดี ลุงผันจึงรีบวิ่งไปเรียกป้าน้อยมาดู ป้าน้อยจึงอุ้มทารกแล้วพาส่งโรงพยาบาล นับจากนั้นเป็นต้นมา สองลุงป้าก็ได้อุปการะเลี้ยงดูเด็กชายแก้วเรื่อยมา เพราะไม่สามารถหาพ่อแม่แท้ๆของเด็กได้ และก็ไม่มีใครได้สังเกตว่า สองผัวเมียชาวโรฮิงญาที่เคยมาขายถั่วอยู่เป็นประจำหายไปไหน และหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็พอประมาณการได้ว่าหายไปราวๆที่ลุงผันกับป้าน้อย รับทารกน้อยมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมแล้ว ลุงผันกับป้าน้อยมีลูกสาว2 คน ซึ่งก็แต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว แต่แกทั้งสองยังไม่ทันได้อุ้มหลาน พอดีกับที่มีทารกน้อยมาให้เลี้ยง เด็กชายแก้วก็มาช่วยเติมเต็มความสุข ให้กับสองลุงป้าเป็นอย่างดี หลายต่อหลายครั้ง ชาวบ้านบ้านใกล้เรือนเคียง ก็แวะมาดูความน่าเอ็นดูของเด็กชายแก้ว และมาช่วยกันเลี้ยง จนกระทั่ง 18 ปีผ่านไป เด็กชายแก้วตัวน้อยๆ กลายมาเป็นนายแก้ว นายแก้วเรียนจบชั้นม.3 ไม่ได้เรียนต่อ เขาช่วยลุงผันกับป้าน้อยผู้เป็นพ่อและแม่ของเขาขายของในตลาด นายแก้วรูปร่างสูงประมาณชายไทย แต่หน้าตาไม่ใช่ ใครดูก็รู้ว่านายแก้วอาจเป็นลูกครึ่งที่ลุงผันกับป้าน้อยเก็บมาเลี้ยง แต่คนในหมู่บ้านนั้นจะรู้ว่า นายแก้วจะต้องเป็นลูกของชาวโรฮิงญาสองผัวเมีย ที่หายสาบสูญไป นายแก้วเป็นหนุ่มเต็มตัว เขามีความขยันขันแข็ง มีสาวๆเด็กมัธยมมาหลงรัก แต่นายแก้วไม่ตอบรับ เพราะเขาหลงรักครูสาว ชื่อครูสาวภา ครูสาวภาเป็นครูยังไม่ได้รับการบรรจุ ครูเพิ่งจบใหม่เพิ่งผ่านการฝึกสอนมาหมาดๆและได้มาเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนในตำบลแห่งนั้น และได้มาเช่าบ้านอยู่ เขตหมู่บ้านเดียวกันกับนายแก้ว ครูเสาวภาเธอมาเช่าบ้านอยู่คนเดียว และโรงเรียนอีกเพียง1 กิโลก็ถึง ยังไม่มีใครรู้ว่าคุณครูคนใหม่คนนี้ มีแฟนหรือมีเจ้าของหรือยัง แต่ครูสาวมาพักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็2 เดือนแล้ว และยังไม่ปรากฏว่ามีชายใดมาพบหาเธอ แก้วเขาขายผลไม้ในตลาด นั่นคือครั้งแรกที่เขาพบปะกับครูสาว วันนั้นครูเสาวภาเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่กี่วัน เธอมาซื้อผลไม้ที่ร้านลุงผันกับป้าน้อย และมีนายแก้วเป็นคนขาย ครูสาวซื้อแอปเปิ้ล4 ลูกและส้ม1 กิโล ช่วงนั้นส้มกิโลกรัมละ50 บาท บวกกับแอปเปิ้ลอีก4 ลูก รวม90 ครูสาวยื่นใบสีแดงให้ แล้วลืมรับเงินทอน10 บาท แถมยังเผลอวางกระเป๋าสตางค์ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมใบขับขี่ และเงินสดอีกจำนวน 4,000 กว่าบาท ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าแวะมาใหม่นะครับ ครูสาวเหมือนรีบหิ้วเอาผลไม้2 ถุง และถุงผักของใช้อีกมากมายพะรุงพะรัง หล่อนหารู้ไหมว่าเผลอวางกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ชั้นวางผลไม้ พ่อโน้ม เอาส้ม2 โลจ้ะ ครับครับ เอานี่กระเป๋าตังใคร นายแก้วรีบวางส้มที่กำลังหยิบใส่ถุงพลาสติก เตรียมให้ลูกค้า ผู้หญิงคนเมื่อกี้ครับ ผมจำได้ เอาส้มให้ลุงต่อเถอะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเอาเองแหละ นายแก้วลุกลี้ลุกลน แต่ก็ต้องขายของต่อ จนกระทั่งใกล้ถึงเวลาปิดร้าน นายแก้วชะเง้อคอรอ เจ้าของกระเป๋าสตางค์แต่ก็ไม่มีวี่แวว จนกระทั่งเก็บผลไม้ที่เหลือเอากลับไปบ้าน ปิดผ้าคลุมก็ไม่พบวี่แววเจ้าของกระเป๋า แก้วเปิดกระเป๋าออกมาดู พบเงินจำนวนที่กล่าวมาแล้วข้างต้น และดึงบัตรประชาชนออกมาดู พร้อมทั้งรอยยิ้มบางๆของนายแก้ว เธอชื่อเสาวภา อายุดูจากพ.ศ.เกิดก็รู้ว่าเธออายุ 23 ซึ่งห่างจากเขาไปเพียง5 ปี เขานับนิ้ว ความห่างของอายุระหว่างเธออย่างมีความหวังลึกๆ ทางฝั่งครูสาวเมื่อหากระเป๋าสตางค์ไม่เจอ และจำไม่ได้ว่ากระเป๋าหายไปไหน เธอจึงไปแจ้งความที่โรงพัก แต่ป้าร้านขายกุยช่ายทอดบอกว่าเธอชื่อครูสาวภา สอนอยู่ที่โรงเรียนใกล้ๆ เช้าวันต่อมานายแก้วจึงไปดักรอพบครูสาวที่โรงเรียน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสอง นายแก้วเป็นผู้ชายซื่อๆ พูดจาตรงไปตรงมา แต่ฝั่งครูสาวยังไม่ได้คิดอะไรกับนายแก้ว เป็นเพียงความสัมพันธ์ที่ดีแบบเพื่อนหรือคนรู้จักเท่านั้น แต่นายแก้วย่อมคิดไปไกล เมื่อครูสาวภานัดกินอาหารเย็นเพื่อเป็นการตอบแทน มันเป็นมื้อที่นายแก้วเข้าใจผิดว่า เป็นดินเนอร์2 ต่อ 2ระหว่างชายหญิง นายแก้วจึงไปรับครูสาวภาที่โรงเรียนเป็นประจำ พาเกรงใจค่ะคุณแก้วไม่ต้องมารับพานะคะ พามีมอไซค์อยู่ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ครูสาวเคยนั่งรถมอไซค์ไปกับนายแก้วแล้ว2 ครั้ง แต่ด้วยครูสาวกลัวใครจะเข้าใจผิด โดยเฉพาะนายแก้ว เลยตัดบทพูดไป วันต่อมา เมื่อนายแก้วมารับครูสาวอีก เธอกลับนั่งรถยนต์ไปกับครูหนุ่ม ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันทำให้นายแก้วใจหาย และดวงใจที่เป็นรักแรกของเขาหล่นวูบลงบนพื้น และวันต่อมา นายแก้วมาขอพบครูสาวภาในเวลาราชการ แต่โดนครูสาวปฏิเสธที่จะพบ โดยอ้างว่าติดสอนทั้งวัน ไม่มีคาบว่าง ลุงผันกับป้าน้อย ต้องขายผลไม้ที่ตลาดเอง เพราะนายแก้ววันๆไม่ค่อยอยู่ร้าน มัวแต่ไปเฝ้าครูสาว ซึ่งสองลุงป้าที่เปรียบเสมือนพ่อแม่ก็รับรู้ นายแก้วแอบติดตามครูสาวไป จนรู้ว่าเธอพักที่ไหน เย็นวันนั้น นายแก้วยืนรอครูสาวอยู่หน้าบ้านพัก ครูสาวภาเห็นก็ตกใจ เธอดูออกและรู้อยู่แก่ใจว่านายแก้วคิดยังไงกับเธอ นายแก้วมายืนทำอะไรคนเดียว ผมมาหาครูครับ ผมคิดถึง นายแก้วตัดสินใจพูดออกไปตรงๆแบบนั้น โถนายแก้ว ฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลยนะ คิดกับนายแก้วแค่เพื่อนเท่านั้นจริงๆ ครูสาวตัดสินใจพูดออกไปตรงๆ เพราะไม่อยากให้ชายชื่อแก้วเสียเวลาและเข้าใจผิดมากไปกว่านี้ หน้าตาหล่อๆที่สาวๆต่างกรี๊ดและหุ่นที่ดูดีแบบนี้ครูไม่ชอบเลยหรือ ครูสาวส่ายหน้า แต่เรายังเป็นเพื่อนกันได้นะแก้วไม่โกรธฉันนะ แต่ผมรักครูจนสุดหัวใจ รักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ และไม่มีวันหยุดรักด้วย พูดจบเขาก็ควบมอไซค์และขับออกไปด้วยความเร็วสูง น้ำตาแห่งความเสียใจผิดหวังของนายแก้ว หลั่งไหลออกมาเต็มสองเบ้าตา จนทำให้เส้นทางกลับบ้านวันนั้นราวกับมีหมอกหนาปกคลุม จนมองแทบไม่เห็นทาง แต่อารามความเสียใจไม่ทันมีสติ รถมอไซค์เสียหลักแหกโค้งใกล้กับทางเข้าบ้านของเขานั่นเอง โครม เสียงดังนั้นคือเสียงสุดท้ายจากการกระทำของนายแก้ว ด้วยเพราะหมดบุญหรือเพราะดวงชะตาถึงฆาต ศีรษะของนายแก้วที่ไม่มีหมวกกันน็อกสวมไว้ กระแทกกับพื้นถนนอย่างจัง เลือดและมันสมองไหลออกมากองเต็มพื้น เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ลุงผันล้มป่วย ด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตก แต่ดีที่อาการยังไม่รุนแรงนัก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันเวลา ไม่ต้องเสียใจไปมากนะนางน้อย อย่างน้อยๆเองก็ยังเหลือลูกสาวแท้ๆไว้2 คน ฉันรู้ว่าแกเลี้ยงนายแก้วมาแกรักราวกับลูกในไส้ แต่หักอกหักใจเสียเถิด เสียงนางสายใจเพื่อนบ้านกำลังปลอบป้าน้อย ขอบใจเองมากนะแม่สายใจ3 วันต่อมา หลังจากที่นายแก้วตายไป ครูสาวรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว รู้สึกเหมือนมีคนคอยแอบมองอยู่ตลอดไม่ว่าเธอจะทำอะไรอยู่ที่ไหน หลายต่อหลายครั้งก็เห็นเงาคนอยู่หน้าบ้านแวบไปแวบมา อุปาทานครูสาวอดคิดไม่ได้ว่า เงาที่เห็นแวบๆนั้นรูปร่างมันเหมือนกับนายแก้วมาก และหนักไปกว่านั้น บางครั้งก็เห็นเงาเหมือนคนยืนอยู่ มุมห้องนอนไม่ไกลจากเตียงนอนนัก เป็นเงาที่อยู่ติดกับประตูห้องนอน แต่พอเธอขยี้ตากลางดึกระหว่างจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ เงานั้นก็หายไป หลายๆคืน ครูสาวเธอฝันว่าเห็นนายแก้วมายืนเฝ้าอยู่ใต้เตียง ใกล้ๆกับมุมห้องติดกับประตูห้องนอน ผมรักครูสาวภาครับ และจะขอรัก ขอดูแลครูอย่างนี้ไม่ไปไหน ครูสาวสะดุ้งตกใจตื่นขึ้นจากความฝัน ยังไม่ทันเปิดไฟ ก็เห็นเงาร่างขนาดใหญ่ พอๆกับตัวนายแก้วยืนอยู่ ในมุมห้องตรงบริเวณที่เธอฝันเห็นเขาพอดี เธอขยี้ตาหลายต่อหลายครั้งก็ยังเห็นเงานั้นอยู่ที่เดิม ครูเสาวภากลัวจนเหงื่อแตกท่วมตัว เพราะเงานั้นเป็นเงาคนยืนนิ่งอยู่ที่เดิม อย่ามาหลอกกันเลยนายแก้ว ฉันกลัวแล้ว ปล่อยฉันไปเถิดนะ ถ้ารักฉันจริง โปรดปล่อยฉันไป อย่ามาทำให้กลัวอย่างนี้เลย ครูสาวพูดและหลับตาไม่กล้ามองเงานั้น อยู่ประมาณ2 นาที หลังจากนั้นเธอค่อยๆลืมตาขึ้น ก็เห็นเงาที่เข้มๆนั้นค่อยๆอันตรธานจางหายไป ต่อหน้าต่อตา เธอแทบช็อกเสียสติ แต่ก็รีบหยิบมือถือข้างๆเตียง โทรให้เพื่อนมาหา เช้าวันต่อมา ครูสาวสวภารีบย้ายของออกไปจากห้องเช่าทันที โดยเธอได้ไปพักที่บ้านพักครูในเขตรั้วของโรงเรียน กับครูสอนภาษาไทยชื่อครูอาย แรกๆย้ายไปอยู่ยังไม่พบอะไร ครูสาวภาโล่งใจ แต่พออยู่ไป 4-5 วัน เธอเริ่มเห็นเงายืนอยู่ตรงบันไดบ้านพัก ข้างล่างอาคาร คืนนั้นครูสาวเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มเศษ เสียงเหมือนคนเขย่าประตู เธอจึงนุ่งกระโจมอก เปิดประตูออกไปดู เพราะเธอไม่ได้คิดกลัวหรือระแวงอะไรแล้ว เสียงเปิดประตูที่ค่อนข้างเก่าของบ้านพักครูดังขึ้น ภาพแรกที่เห็นเป็นเงาของผู้ชายไม่มีใบหน้า รูปร่างพอรู้ว่าเป็นชาย เพราะไฟหน้าประตูบันไดถูกเปิดเอาไว้ แต่คุณครูก็ไม่ได้ตกใจ เพราะคิดว่าแสงสว่างไปไม่ถึงบริเวณนั้นนัก จึงทำให้เห็นภาพแบบนั้น เธอชะเง้อมองอยู่ตรงประตูสัก5 วินาที ร่างนั้นยังยืนอยู่ตรงที่เดิม ใคร นั่นใคร ครูสาวส่งเสียงไม่ดังนัก ประมาณให้คนที่ยืนอยู่ได้ยินถนัด แต่เมื่อไม่มีเสียงตอบรับ โสตประสาทก็นึกถึงนายแก้ว ครูสาวหัวใจหล่นวูบ รีบปิดประตูทันที วันนั้นเป็นวันเสาร์ ครูอายกลับบ้านเกิดในช่วงวันหยุด2 วัน เพราะข้ามไปเพียงอำเภอ ครูสาวนั่งใจสั่นอยู่สักพัก ก่อนรีบลุกขึ้นแต่งตัว ทำใจสักพักก็เปิดผ้าม่านบริเวณหน้าต่างใกล้ประตูออกดู ก็ยังเห็นร่างนั้นยืนอยู่ที่เดิม เธอหวาดกลัวไม่รู้จะทำยังไง เพราะวิญญาณนายแก้วตามหลอกหลอนเธออยู่อย่างนี้ ครั้นจะออกไปข้างนอกร่างนั้นก็ยังยืนอยู่ใกล้บันได ครูเสาวภาเมื่อเธอตั้งสติได้ ยกหูโทรศัพท์โทรหาครูสอนวิชาพละศึกษา ซึ่งเป็นครูผู้หญิง แต่หล่อนมีครอบครัวมีลูก เสาวภาไม่อยากรบกวนเลย แต่เมื่อมันจำเป็นจึงจำต้องโทรให้ครูพละมาหา ครูออนเธอรีบขับรถมาพร้อมกับสามี ในอีกครึ่งชั่วโมงต่อมา แต่ระหว่างที่รอครูออนนั้น เสาวภาก็ยังแอบเปิดผ้าม่านดูอยู่ ร่างผู้ชายร่างนั้นยังอยู่ที่เดิม กระทั่งเสียงรถยนต์วิ่งมาแต่ไกล ร่างที่ยืนอยู่ใกล้บันไดก็ค่อยๆอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตา ช่วยพาด้วยค่ะพี่ออน พาอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว ครูสาวพูดตัวสั่น คืนนี้ไปนอนบ้านพี่ก่อนนะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ครูอายกลับมาค่อยว่ากัน ครูอ่อนพูด ขอบคุณค่ะ ครูเสาวภาเกรงใจครูออนก็เกรงใจ ด้วยเพราะบ้านครูออนนั้นมีลูกและสามี แต่จะทำยังไงในยามที่ไม่มีที่พึ่งเช่นนี้ มันก็จำเป็นต้องรบกวน คืนนั้นครูเสาวภานอนอยู่ที่โซฟาห้องรับแขก ประตูบ้านครูออนเป็นกระจกแบบเลื่อนทั้งสองฝั่ง มีผ้าม่านสีน้ำตาลปิดกั้นแสง และให้ความเป็นส่วนตัว ห้องรับแขกอยู่ติดกับประตูกระจก คืนนั้นครูสาวหลับไม่สนิทนัก เพราะทั้งหวาดกลัวและแปลกที่ พัดลมที่ส่ายไปมาทำให้ผ้าม่านเปิดออกเล็กน้อย ด้วยเหตุใดดลใจเธอก็ไม่รู้ ในช่องเล็กๆของผ้าม่านที่เปิดเพียง2 วินาที หล่อนเห็นใบหน้านายแก้วแนบอยู่ตรงนั้น เธอตกใจและกลัวแค่ไหนก็ไม่กล้ารบกวนเจ้าของบ้าน คืนนั้นเธอเหนื่อยมาก เลยลงไปนอนหลังโซฟาพื้นแข็งๆนั่นแหละ เธอไม่อยากเรียกเจ้าของบ้านเพราะเกรงใจ เพราะคิดว่าแค่มาขอนอนพักหนึ่งคืนเธอก็รบกวนครูออนมากพอแล้ว แต่โชคดีด้วยความเป็นห่วงครูเสาวภา ครูออนจึงเดินออกมาดู เพราะเกรงครูสาวจะนอนไม่ถนัด เธอหอบที่นอนปิกนิกออกมาในเวลากลางดึกของคืนนั้น ครูเสาวภาจึงเล่าสิ่งที่เธอเห็นมาหมาดๆให้ครูออนฟัง ครูออนใจดี เธอเรียกลูกๆของเธอทั้งสอง ให้ไปนอนกับพ่อที่ห้อง ส่วนเธอพาครูเสาวภาไปนอนห้องลูก แล้วเธอก็นอนเป็นเพื่อนจนกระทั่งเช้า แถมยังพาครูเสาวภาไปทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับนายแก้ว เพราะวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ แต่มันก็ไม่เป็นผล พอเย็นวันนั้น ครูอายกลับมา เธอกลับไปนอนที่บ้านพักครูเช่นเดิม และคืนนั้น เธอบังเอิญมองเห็นร่างชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ในเขตป่าอ้อย นอกเขตรั้วโรงเรียนไปไกลประมาณ 15 เมตร ที่มองเห็นไม่บังรั้ว เพราะเธออยู่ชั้นสอง ซึ่งเงาที่เห็นไกลๆนั้น เธอจำได้ดีว่าคือวิญญาณของนายแก้ว วิญญาณนายแก้วยังวนเวียนให้ครูสาวเห็นอยู่ทุกคืน ครูสาวนอนไม่พอ การสอนของเธอก็ไม่เต็มที่ เพราะนอนน้อย และเครียด เธอจึงตัดสินใจลาออก และย้ายกลับมาบ้านเกิดในอีก1 เดือนต่อมา ใจจริงครูสาวภาอยากจะย้ายทันที แต่ด้วยเพราะต้องรอให้ครบเทอม ด้วยสปิริตครูสาว เธอทำหน้าที่อย่างดีที่สุด จนชินกับภาพที่เห็น และเริ่มสำเนียกได้ว่า วิญญาณนายแก้วแค่ปรากฏตัวให้เห็นเท่านั้น ไม่ได้ทำอะไรเธอเลย เมื่อถึงเวลา ครูสาวลาออกและเดินทางกลับบ้านเกิด แรกๆเธอก็หวาดระแวง แต่ก็ไม่เคยพบวิญญาณนายแก้วอีก สภาพจิตใจครูสาวเริ่มดีขึ้นในอีก1 เดือนต่อมา จนเธอได้พบรักกับหนุ่มชาวบ้านคนหนึ่ง เขาทำเกษตร ฐานะถือว่าไม่เลว วุฒิเป็นคนขยันขันแข็ง เขาอายุน้อยกว่าครูสวภาซะอีก แต่ความคิดของวุฒิเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุ1 ปีต่อมา สวภาที่เปลี่ยนมาทำอาชีพธุรกิจร้านกาแฟ ก็ตกลงปลงใจร่วมหอลงเรือนกับวุฒิ ซึ่งอายุห่างกับครู2 ปี สวภาตั้งท้องในอีกไม่กี่เดือนต่อมา พอคลอดออกมาเป็นลูกชาย สร้างความยินดีปรีดาอย่างล้นเหลือให้กับวุฒิสามีของเธอมาก แต่แปลกอยู่นิดนึง หน้าตาของลูกสาวภาไม่เหมือนพ่อและไม่เหมือนแม่ แต่กลับมีใบหน้าละไม้คล้ายกับนายแก้วนั่นเอง